โอ้ยฮ้อนที่มันฮ้อน
เอาเอา
สวัสดีครับ
เห็นยังมาเนี่ยคุณหลุมยังคุณหลุม
คนหลุมมันเอาเห็ดไก่ครับ
ไก่ยังอ่ะ
ไก่อบอ่องพุ่นอ่ะอ่องอ่ะอ่องไงเห็นบ่พุ่นอ่ะ
ไก่อบวงบ่มื้อนี้
นี่ตัวไก่อ่ะ
เนี่ยครับ
โอ้ยพุ่นอ่ะ
เดี๋ยวพี่น้องตัวไก่ครับ
ตัวละตัวไก่
เดี๋ยวมาร์กไว้แล้วครับ
เห็ดไก่อบอ่องครับพี่น้อง
โอ้ยหัวหัวหัว
หัวเป็นยางดอกหัวบ่ถือหรอกเอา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 
เนี่ยพี่น้อง
คือว่าเอาผายางไปหุ้มไว้เนี่ย
บ่งุ้มดอกเดี๋ยวจะโอ่งงุ้มไว้นี่อันนี้นะครับเดี๋ยวเบาเงาสิก้นหลุมพี่น้อง บ่แม่นก้นหลุม <laughs> บ่แม่นก้นหลุมนางฉี่เด้อพี่น้อง ก้นหลุมใส่ไก่ครับ
นี่ครับโอ่งอ่ะ
เอาเอาก้นก้น
โอ่งไงเห็ดเห็ดทำปากโอ่งบ่
บ่ขุดลงไปแล้วสิเอาไอ้เอานั่นตั้งครับอ้อย
โอ้โอ้เนี่ยอ้อย
เอออ้อยตั้งจุดตูดหมูรถ
โอ้แบบนี้เข้าใจเข้าใจ
เอาขุดขุดครับขุดนี่
ครับขุดหลุมครับ นี่บ่
นั่นละ อืม นี่ครับบ่าวยาวกำลังขุดหลุมอยู่พี่น้อง ขุดลงไป
ไก่อบโอ่งครับ
เราจะขันตอนแรกกันเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่าวยาวเนาะ
ขุดหลุมครับขุดหลุมครับ
จะชัวแห้งเลยเด้อคือไก่เขาเด้อ หยาแกกๆเด้อ
ไปเอา เอาสั้นไหนก่อนเหรอ
พูดละประมาณนั้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแทกกันทำไมมาแทกกันครับ
บ่าวยาวกุนหลุมอยู่พี่น้องกุนหลุมเอา ไก่ไปตั้งครับเราสิพากันอบโอ่ง อบโอ่งไก่ปะนี่
ครับพุ่นพุ่นพุ่นโตใกล้ครับโอ้
พวกน่ะ โอ้งี้นะครับ ได้ป่าวเงาคือได้แล้ววะนี่ เดี๋ยวลงอีกจะให้มันมันสิติดด่ากับพวกวะ
หือ
พอแล้วพอแล้วตรงนี้บ่าวเงา
ตรงนี้บ่
เออเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่พอดีปานไหนบ่นี่
พอดีพอดีพอดีเพราะว่าโอ่งโอ่งมันนี่อยู่ เอา
เอาขันเอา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 ถม
เดี๋ยวมันจะถึกนั่น
เดี๋ยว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 
เอาไว้เปียกๆได้พี่น้องเจ้าไอ้ นั่นนะครับเอาไว้เปียกๆมันจะมาใหม่
จะถือเด้อจะถือดินเด้อ
ถือกินได้ไหมครับหยาแกกๆเด้อ
เฮ็ดเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ
บ่ได้เลยครับทิ้งบ่ได้
ตกลงตกลงตกลงเฮ็ดที่ตั้งคือตรงเอง
ว่านอบเป็ดพี่น้องวันนี้อบไก่วันนี้บ่าวเหย้ากับบ่าวต๋อมลุยอย่างเลยว่านหงสูตรปลาเล็กกับปลาต่อ อืม เนี่ยเอามาเนี่ย เอาครับ เอาวงมาใส่บ่าวเหย้ามาเนี่ยเดี๋ยว
มันมันบ่ฟิวบ่ฟาวหยังบ่
บ่ฟิว บ่มีฟิวครับนี่ครับไก่
มีฟิวมีฟาวบ่ครับ
บ่เอาเอาวงมงคบมาเนี่ย เอามันอยู่ตรงกลางเด้อใจใจฉีดินเส้นได้วงเด้อ เออเอา งุบปั๊บ
เมื่อครับ
เนี่ย
พี่น้องโอ้ยคักเลยครับ
ปั๊บให้มันอยู่กึ่งกลางเบาเงา
กลางนะครับนี่
นั่นละ บับนั่นละ พอพอพอ จับแล้วจับแล้ว เอาละครับ กำลังจุดแล้วครับ มานี่ดอกแรกแล้วพี่น้อง รอบแรกครับรอบแรก เอา ตรวจจ้าได้พี่น้อง
เจ้าละพี่น้องครับเอ้ยฮ้อนครับ
มื้อนี้อบโอ่งพี่น้อง ไก่อบโอ่งเมื่อวานเป็ดครับมื้อนี้ไก่มื้อนี้เบาเงา กับเบาตอมนี่แหละจัดการนี่เลย นี่ครับติดตามนะพี่น้อง เอา
รอบสองครับรอบสอง
รอบสองพี่น้อง รอบสองครับรอบสอง โอ้ขักยังขักเลยพี่น้อง นี่ครับรอบสองครับรอบสอง ใส่เวลาก็ประมาณยี่สิบนาทีเลยพี่น้อง เต็มที่ ไก่ตัวน้อยพอด
รอบสองครับรอบสอง
ก็บอก ก็บอกตัวน้อยมาไหนดอกนี่งี้เติมละ กินสามสี่คนยิ้มอยู่ดอก วันนี้
ไก่อบโอ่งครับไก่อบโอ่ง
กินกับตำหุง
ฮ้อนมาเคยเห็นจักเทียหรอครับพระเจ้าเฮ็ดเมื่อคืนนี่ เฮ็ดหมู่ว่านนี่ครับ
นี่แหละผมมีอะไรเฮ็ดนะครับ อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งไปเร่งไฟครับ
อย่าไปเร่งไฟครับ สูตรตอมจำเฮ็ดเมื่อคืนนี่ได้ผลดีอยู่ครับ ไปลองมึงนะครับเด้อโอ่งครับ
หันไปเร่งมากมันก็สิใหม่พี่น้อง เร่งมากมันใหม่ เอาค่อยๆไปมันหอมไปเรื่อยนะพี่น้องเนาะใจเย็น
นี่นี่มันหอมอยู่นี่แดงๆนี่ มันหอมเกินครับให้มันหอมเกิน
เขาเอิ้นว่าไฟเนาะพี่น้องเนาะกันกันว่ากันว่าฮ้อนเขาก็เอิ้นว่าไฟหรอกเนาะเขาเอิ้นว่าน้ำละ ผมซื้อยี่หรอกไฟไปนี่ มาเงาใส่รอบสามแล้วพี่น้องรอบสามครับ
รอบสามครับพี่น้องรอบสาม เบอร์สาม
จะคอยไปพี่น้องเร่งมากเร่งมากก็บ่ได้ครับ
ที่สาม ยกที่สาม
บ้าบุมว่าเย็นมานะ เย็นหรือยังนี้ก็เย็นน่ะ รอบสามพี่น้องรอบสามไก่อบองติดตามนะพี่น้องเด้อเข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้อง พี่น้องก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ อบอง
ฮ้อนครับฮ้อนฮ้อน โอ้ฮ้อนบักคักเขา ฮ้อนฮ้อน โอ่งครับโอ่งออกครับ
เอาลุ้นน้ำกันพี่น้องหนึ่งสองสาม
เออเออท่าน
อ๋อโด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 ฮ้อนครับฮ้อนครับ
ฮ้อนบักคักแล้วครับเอาออกมาท่านใดครับ
โอ้ย บอกแล้วครับมันฮ้อนครับ เอา ผ่านมาหนาป่ะพ่อป่ะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ครับบ่ได้
อ่าบ่ได้ก็ให้ปล่อยมันเย็นนี่ข้าวก่อน
มันฮ้อนครับ
พี่น้องมาเงาฮ้อนมือครับเดี๋ยวองค์หลุดตกมือ
ก้นกรุบเลยครับบ่ได้
หลุดน้ำกันนะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเย็นก่อนครับ นี่ครับบ้าบุ้มครับ
ระวังระวังระวังกันนะโอ่งแตก
ยกให้ยกให้มันตรงๆนะครับ ยกให้มันตรงๆเด้อเดี๋ยวองค์สิแตกครับ โอ้ยอย่าไปดึงออกสั้นครับพี่น้อง
ระวังสั่นเด้อไก่
เอาหนึ่ง สอง บ่ได้ครับฮ้อนครับ บ้าบุ้มก็บ่สำเร็จครับ
ฮ้อนฮ้อน
เอาหนึ่งสองสาม
โอ้ฮ้อนครับ เอาผ่าขึ้นมากกันนะบุ้ม
เอา บ่าวเหย้าจิ๋วออกพี่น้องวันนี้
เอาเอาคนละหาเลยวะ บ่บ่บ่
นี่ครับ
ขี่บ่นั่นกัน
ติดตามเลยพี่น้องติดตามไก่อบโอ่งครับไก่อบโอ่ง เอาบ่าวเหย้า
ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เอาครับ หนึ่งสอง นานเห็นไหมครับเกือบแล้วครับเกือบแล้วเอาไหมเด็กๆมาทำอะไรครับ
มาให้กำลังใจครับ
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี
เอฟ ซี ครับ
เอฟ ซี ตอมแต้มครับ
ครับ
นี่ครับเด็กๆหนึ่งสองสาม โอ้โห ยังเหลืองเลยพี่น้องเนี่ยครับ สุดยอดเลยครับสุดยอด
รอนกระดูกเลยครับ
โอ้ยยังแจ๋วเลยพี่น้องนี่ครับพวกหน้าตาพี่น้อง
โอ้ชิมก่อนได้บ่ครับนี่
ชิมมาได้ครับชิมมาได้โอ้โหพี่พี่น้องพวกหน้าตาครับ นั่นครับโอ้งยกออกแล้วครับ นี่ครับ
สุกนอก
บ่เหลือครับบ่เหลือ นี่ครับพวกหน้าตาพี่น้อง
เบื้องหน้าตา
ซับแล้วครับเนี่ย ไก่อบโอ่งนี่ตำหุงครับว่าเนาะตำนี่สุป หน่อไม้ครับเอากินตามพี่น้อง ไก่อบโอ่ง เอามาเนาะกินครับกิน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 
มาครับแต่ละหลานแนวแก่เฮา
บ่มผู้ใดเอาอย่างใส่หน้าน้องบ่ม
ลุงพัด
โอ้ยมันเอาอันนั้นหม้อใหม่นั่งเด็ด
เอากินครับกินกินกิน เดี๋ยวมาเนาะ
ไม่ได้เอาในขานั่นน่ะ
มาครับมา
แป๊บนึง
เป็นเขาคำล่ะครับของเลี้ยงของคำล่ะ
อ๋อคือ นั่นแต่ว่า
กระดาษทิชชู่มาเนี่ย
ตำหุงนี่มาเนาะกำลังลงมือตำเองครับตำเอง
มา
ตำหุงมาเนาะตำเองเพื่อ
มาผมมา
ผักบุ้งก็เออ ผมบ่กินดอก เพราะว่าน้ำยังสาดไปซะเนี่ยบ่กินดอกกินดอก
อืม ครับครับ เบาย่าไปหาอย่างนั้น
งั้นเอา
เดี๋ยวบานๆเลยพันผสมมานะ
งั้นเอาใส่กระดูก
อืมอืมมาไปหน่อยมา นี่ครับไก่อบโอ่ง
มาครับมามามา
มาถูกว่างมัน อืม
เที่ยกินได้ครับ เอาเลยเนี่ย เขาแล้ว
ถูกเบาย่าดิเช็คดูด้วยนะหนึ่ง
เห็นป่ะ
เค็ม
ใส่หลายอย่าง ใส่กะปิต้องใส่ปลาแดกน้ำปลามันก็เอาความสิกินไปได้
เอฟซีนะครับ
ฮะ
นะ
มาพี่น้องแม่ มันบ้าหมดไม่หรอก มื้อนี้บ้าบุ้มฝนที่ตกแห้งอยู่ดอกครับมื้อนี้ มากินข้าวนั่ง
หิวเขาเรื่องเอาเขา
มากินนั่งกินข้าวน้ำ
เอาเขา โอ้ครับเยี่ยมเลย
อ่อนแห้งว่ะ
เดี๋ยวจะประกอบด้วย
เออคำมันจะมึงกับความที่ไม่น้องย่ำตำใส่พร้อมกันเลยรวมครับ
ได้พี่น้อง เดี๋ยวไปอุบงวัวเอาทายเลย
ลองแล้วก็หิวเขานะ
ใส่ทุกจนเนื้อขาวหมดเลย
มึงเนี่ยขึ้นมึงก็
อืมที่มองฟังเป็นมักแบบนี้
ครับบ่
อืม
ครับบ่ เออครับแซ่บครับครับหยาบแน่จังน้อยครับ
ยังบ้าบุ้มเอายังบ่
เอาวัน
มีอยู่
เอาวัน
บ้านยังกับควันอยู่ตากแดดมัน ไรมันแดง
มันแดงถึงกล้องเขาครับ
โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ ตัวเขาเห็ดเห็ดโดนอยู่บ้านยังเนาะ
อืม หิวเขาเลย
ไก่หนุ่มอยู่เนาะ
อืม
นี่เยอะ ไม่ต้องฟ้า
มาติบดเลยครับบดว่าอะไรครับแข็งแน่กระดูกครับ
โอ้กระดูกก็ต้องบดนะครับ
มาติบดย้อนแข็ง มาครับมามา
บดบด มาแล้วครับเอฟซีทุกคนทุกคน มากินไก่อบโอ่งกับบางย่างกับบางสอมเนี่ยบางบุ่มสามคนเนี่ย
คือที่บ่แล้วหรอครับมือแรกมันจะกินอยู่หรอกอันที่หาทุ่มมัน
ง่าย กินหลายแท้
สิหิวเข่าอีกกินอยู่หรอครับ
โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ
กินอีกครับหิวเข่า
แซ่บบ่บ่บุ่ม
อืม
ฮะ พอกินอยู่
วันพ่อไปวัดไปว่าพ่อกินอยู่
โอ้ตำหุงกับเผ็ดพอดีพี่น้องพอดี
เดี๋ยวพอดีเลย
แซ่บอยู่
แซ่บตัวเนาะ อีกไม่กูตำให้กินแล้วรุ่นกูตีตำให้กิน
เป็นความชนะ
อืม แม่นสุดๆเลย
กอบ่กอกระเสียว่าจะถูกกูตำ
แซ่บ
แล้วทำงาน
อืม
นี่กูน้องกูน้องให้มาหอดมาแล้วอ่ะ
โอ้เผ็ดนะครับมีก็หลายกับเผ็ดด้วยพี่น้องนะ
อืม
อืมบดเลยครับ
แซ่บพี่น้องแซ่บบางอย่างกับตำหุงแซ่บ
หอม เพื่อเรายังปรุงแล้วคือหอมดีแถว เครื่องเทศมันยังเท่านั้นนะ
พริกไทยดำ
อืม
กระเทียม น้ำมันหอยไว้ตำตำใส่น้ำกันเลยเด้อ
อืม โอ้ท่า
ว่าว่าเอ้ยมันหอยอ่อน
ไปเลยครับผมยืนผมนั่งมืออยู่
มันหอยนะ
อืมตำเพราะแต่คนตำมันนี่แล้วเสร็จผมคนใส่กันเลย
มันมันปลาไว้เป็นปลาไว้
มาได้เลย
มันปลาเอ้ยมันหอยเนี่ย
ตามผมนะครับผมเป็นคนกี่เมาเลย ไปถามปลาเล็กมึงเด้อ
โอ้เขาเมื่อกล้องเลยครับนี่
แต่ว่าพริกไทยมันพริกไทยธรรมดาเด้อพริกไทยดำ พริกขี้ดำอ่ะ
ว่า เฮ้ย มันเจ็บหมดเรื่องอะไรโอ้ ปลาหมดเอาไปผมเลยวันนี้
โอ้กับบ่คิวกันเลยเนาะ
จิ๋วหยัง ฮะ
อยู่มาอยู่ค่ะ
มีดอกมีกินดอก ยังว่าว่าจิ๋ว
โอ้มันซื้อดอกมันกินกิน
อืม
อย่างก็
กินอยู่ กินมันบาง
เดี๋ยวคนถามให้
อืม อืมหอมหอม พริกไทยไอ้เครื่องเทศมันหอมดี
ถ้าเป็นเป็นไก่นั่นนี่แซ่บกว่านี้เนาะ ไก่สดนะ
อืม
อันนี้มันไก่แช่เย็นครับมันเฮ้ยนั่นจังหน่อย เนี่ยมันแห้งจังหน่อยครับ
ไก่สดหายากพี่น้องนี่ นี่เอามาจากบ้านกับผู้ถอมาให้
มันเป็น มันมันจังหน่อยก็รู้สุดยอดครับ
แมันซื้ออยู่นี่ก็เป็นไก่พันธุ์เขา ไก่บ้านนี่หายาก
อืมจากพวกเงินกล้วยครับกินของหวาน กินโดนจังน้อยเด้อมื้อนี้ออกรุ่นมูจังน้อยเด้อ
กินเลยครับกินเลยจับไปเลย
ออกรุ่นมูแล้วครับหิวของ เอาแล้วหิวของ
โอ้ก่อนเลย
อืมตำหุงเคย บักกอกพี่น้องครับแบบ นัว ฝาดดี
มันเป็นน้อยชุกแล้วแหลกก็ตัวเลยอ่ะ
เนาะ
แล้วก็ต่อเลย
แต่ว่าแต่ว่าบุ้มยังว่าแซ่บพี่น้อง แสดงว่าแซ่บแห้งอีหลีน่ะ ปกติไม่กินยังไงครับ
อะไรว่าหิวเขาครับ
โอ้โหแหละอีหอยบอกออกไอ้บอกออกอีนี่
น้องไปเสิร์ฟมันดีครับเนาะ
แต่แม่เขาห้อนแซ่บไม่ต้องบ้าบุ้มเนาะ เรื่องเปลี่ยนเรื่องห้อนแห้งจัง โอ้ยถือใจเป็นยังถือใจเป็นหัวหลอนเลย อืม อืมยกนิ้วพี่น้องมาเนาะ อืม หน้าแดงเบิดเลยพี่น้องไปนั่งก่อไฟ ห้อน
สมกับก้มหิวดอกครับ
อืม รวมครับต้องเห็นยากอยู่เนาะ
อืมไม่ยากเลยหรอก
เลี้ยงเอาว่าไม่อยู่ค่าตามเอาไปได้พี่น้อง หาซื้อยากครับเลี้ยงก็พี่ก็ได้ มันอยู่บ้านห้องมันยากมาเลยเนาะมาเนาะเลี้ยงเนาะ
หางานให้พวก
อืม นี่นี่ก็เอามาอยู่ค่าซอยกับบ่เป็นหยังหรอกครับโอ้ของเขาบ่ได้ แต่เพื่อเอา ยำยี่ดีพี่น้อง
หาบ่ยากอะเขาเจ้าสิขายเฮาสัมบบูเขาเจ้าเอาไว้ถ่าคุ้ยงัวเพิ่น เที่ยงพระเจ้าอัดอัดมัด
อยู่บ้านก็ได้ดิ แต่เขาไปเอายมไหหน้าแหงอยู่วะ อันมันแม่น้ำคนเนาะ
งาน มาทอนมาต่อเฟี้ยงอะไรขันผู้ใดบ่ท่านนั่น
อืม
ไถหน้า ขอคำว่ากินจนจุกเลยกันนะ
อืม ฟ้าพูดดิ
เปล่าเพิ่ม อย่างบ่ท่าน อย่างบ่ท่านต้องจำไหมครับพี่น้องมันจุกเลยไหม
ยังไม่ทันบ้าบุ้มบ่
จุกเลย
ลงมาเลยนะ
กินเลยมึง กินที่หลังเลย
โอ้ยังแคบเลย ไก่ตัวหนึ่งกินเกือบสิบ่เบิดหรอกพี่น้องแต่ว่าบ่าวเนี้ยว่าบ่เบิดบ่เหลือหรอก แล้วบ่าวเนี้ย
ไม่เหลือหรอกวะ ก็ หมดแล้วครับ
โอ้โหเต็มเลย
อืม เนาะ
รอดเลย เฮ้ยอ่อนเอาไว้เลยอ่อน
บอกเหลืออยู่
นี่เด้เหลืออยู่ดิ
อืม
อืม
เลยหมดแล้ว
ไม่ไม่แซ่บ โอ้ยพี่น้อง เขากันกับไก่อบโอ่งกับตำหุงเดี๋ยวน้องบุ้มเนาะหน่อยหมดเนาะหุงละ เขากันขนาดพี่น้อง
โอ้
ไก่อบโอ่งกับตำหุง
ซาซาจังน้อยครับมันจะแห้งกระดูก
โอ้อันนี้ว่าเขาเขาอ้นนุ่ม
ไม่ต้องซื้อ ไปฝังเงิน
แซ่บครับคำขอได้ส่งครับ
เนาะไปเนาะ
แซ่บอืม
ว่ากันเฮ็ดแล้วตำหลายก็บ่แซ่บปะเนี่ย
แม่น
นี่เหลือ
ตำพอดีเพราะ
ตำพอดีบ่งาม จำบ่กินเบิดนี่นะ
แม่น
พอจะเลี้ยมนะเขาเอิ้น
ตำพอได้เล่นทั้งนี้
อืมแม่นแซ่บครับ
แซ่บหลาย
แต่มันคนหลายนะยังไม่ยังไม่ทันเลย
อืมก็
อึมอึม
ก็แจ้งกันดิ
เออ
แล้วมึงผู้ยิ่งเอาขนมจีนขนมปุ่นม่งเศร้าเลย
เราดงลงเด้งอ่ะ เอาแม่บ้านห้องไปสอนกุ้งเนาะ
อืม
กุ้งเต้นเนี่ยโอ้ยใช่ประกอบกัน
ไหว
อืม
ไปยิ่งมายา ครับนี่เขาบ้านเขานอน
เมื่อมีรถ
มันบ่ได้บ่ได้อาบน้ำมันไม่ชุดเรื่องชุดตัวเนาะ
เบาหนูไปกินไก่แล้ว
มัน มันมันต่อรอมันมันบ่เบิดรอว่ามันจำมันเลย
เดี๋ยว
เห็นเลยกับมึงกายเห็น
มันเรื่องมัน
นี่
มึงกายเห็นก็เห็นโลดคันสิเว้ามึงเว้ามั่วมึงต้องเว้ามั่วละบุ้งมึง
นี่
มันว่าเขาหมดหรอก
คันได้กินน้ำกูอาศัยกูได้มึงเว้ามั่วแบบนี้ล่ะมึง
คลิปนี้ฝากไว้สำหรับพี่น้องเด้อไก่อบโอ่งกับตำหุง
ก็ไม่เหรอ
ยิ้มแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตรงไหนได้กินว่าน่ะเห็นบ่กัน เสียบ่บาปบ่